สวัสดีค่ะนักเรียนในสำหรับคาบนี้เราจะมาพูดถึงตำแหน่งจุดปลายความยาวส่วนโค้งวงกลม1หน่วยของเรานะคะ เบื้องต้นสำหรับเรื่องนี้เนี่ยประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องมารู้ก่อนว่าค่าพายที่เราใช้ สำหรับเรื่องนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เนื่องจากที่นิยมใช้ก็จะมี 3.1416 และ 22 ส่วน 7 สำหรับนะในกรณีของความยาวส่วนโค้งวงกลมเนี่ยเราจะใช้ค่าพาย นะฮะประมาณอยู่ที่ 3.1416 ค่ะนะฮะประมาณนี้นั่นเองที่เราจะใช้กันนะดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูจุดปลายในแต่ละตำแหน่งสำคัญสำคัญก่อนเบื้องต้นที่ตกแต่ละแกนต่างๆซึ่งเราจะพูดในส่วนของทวนเข็มนาฬิกาก่อนนะคะ เราจะพูดในส่วนของทวนเข็มนาฬิกาก่อน นะคะมาเริ่มที่ตำแหน่งเริ่มต้นกันก่อนนะคะ ตำแหน่งเริ่มต้นค่ะเดี๋ยวครูจะใช้สีนะคะสีขาวละกันในการบอกแต่ละตำแหน่งตำแหน่งเริ่มต้นนะคะณจุดเริ่มต้นเป็น0จากนั้นเราทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไป นะจะไปเจอในตำแหน่งที่อยู่บนแกน y แกน y นะคะก็จะเป็นตำแหน่งอยู่ที่พายส่วน2นั่นเองก็จะเกิดจุดปลายขึ้น จากนั้นเราเดินทางต่อแบบทวนเข็มนาฬิกาต่อนะคะไปเจออยู่ที่แกน x แกน x ก็จะเป็นตำแหน่งพาย ตำแหน่งพายนะคะ โอเคนะตำแหน่งพายนะคะและต่อไปอีกค่ะต่อไปอีกนะคะอยู่ด้านล่างจะเป็นตำแหน่งที่จุดปลายของ3พายส่วน2จุดปลายของความยาวส่วนโค้ง3พายส่วน2และกลับมา ที่เดิมเรียกว่าครบรอบเนาะที่ตำแหน่ง2พายก็จะเป็นจุดเดียวกับที่0นั่นเอง นะคะดังนั้นเราจะนะคะนำค่าของพายไปใส่เพราะความยาวส่วนโค้งเนี่ยบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องพูดเป็นพายตลอดเราอาจจะเป็นพูดในเรื่องลักษณะที่เป็นจำนวนจริงอย่างอื่นทั่วไปอย่างเช่น3หน่วย4หน่วยต้องการความยาวส่วนโค้ง3หน่วยจุดปลายอยู่ตรงไหน แบบนี้ เราก็ต้องตอบได้นะคะมันไม่จำเป็นต้องติดพายนะเราก็ต้องตีค่าพายออกมานะโดยที่กำหนดไว้ว่าพายอยู่ที่ประมาณ 3.1416 เราก็จะได้ว่าจุดปลายในตำแหน่ง นะฮะในที่ตำแหน่งพายส่วน2นั้นก็จะมีค่าเป็นนี่นะคะ อยู่ที่ นะฮะ เอา 3.1416 หาร2เนาะก็จะได้อยู่ที่ 1.5708 เพราะฉะนั้นความยาวส่วนโค้ง ถ้าเราว่าเราต้องการความยาวส่วนโค้ง 1 หน่วย 0.5 หน่วย 0.8 หน่วย 1.1 แน่นอนค่ะ จุดปลายย่อมตกอยู่ที่จตุภาคที่ 1 อย่างแน่นอน เดี๋ยวครูจะเขียนจตุภาคกำกับด้วยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น Q1 นี่เป็น Q2 ก็คือจตุภาคที่ 2 นะ Q3 จตุภาคที่ 3 Q4 จตุภาคที่ 4 ถ้าความยาวส่วนโค้งของเรา 1.5708 ปุ๊บก็คือตกแกนนั่นเองก็ไม่ได้ตกจตุภาค แต่ถ้ามากกว่านั้นไปอีกเรามาลองดูถ้ามากกว่าเนี่ยมันจะไปตกที่จตุภาคที่2เนี่ยจะถึงที่ค่าเท่าไหร่นะนั้นเราก็ต้องแปลงค่าพายนะกลายเป็นอยู่ที่เนาะเท่ากับเราถือว่าเท่ากับไปเลยละกันเนาะจริงๆเป็นค่าประมาณนะคะ 3.1416 ไปจริงๆเป็นค่าประมาณนะเป็นค่าโดยประมาณ ถ้าเรากลัวจะแบบผิดพลาดไปก็ใช้เป็นประมาณก็ได้นะนี่อาจจะแปลงเป็นประมาณก็ได้นะฮะเพื่อความสอดคล้องกัน เราอาจจะมองเป็นค่าประมาณตรงนี้ก็ได้นะประมาณให้มันเหมือนกันไปเลยก็ได้เนาะเนื่องจากเราใช้เป็นประมาณมาแต่ถ้าเป็นการกำหนดมาแล้วเนี่ยเราอาจจะถือว่าเป็นเท่ากับก็ได้กำหนดให้ใช้ค่าพายเป็น 3.1416 ไปเลยเราก็ถือว่าเป็นเท่ากับไปในกรณีที่เรากำลังศึกษาอยู่นะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะจากนั้นนี้ก็จะประมาณนะ3พายส่วน2เนาะก็จะได้ประมาณอยู่ที่นะคะ 4.7124 โดยประมาณนะคะแล้วก็ที่ตำแหน่ง2พายก็จะประมาณอยู่ที่นะคะ 6.2832 นั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะโอเคเรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นค่าประมาณที่เราได้ออกมาในแต่ละตำแหน่งศูนย์ก็คือศูนย์อยู่แล้วนะคะดังนั้นถ้าครูถามว่าในลักษณะแบบทวนเข็มนาฬิกาก่อนนะคะว่าจุดปลายนะคะความยาวส่วนโค้งนะคะ1หน่วยนี่1หน่วยอยู่นะคะ1หน่วยนะคะอยู่จตุภาคใดนะฮะเราก็จะได้ว่าตอบเนาะ1หน่วยใช่ไหมฮะก็แสดงว่าอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่1หน่วยแสดงว่า1อยู่ระหว่าง0กับ 1.5708 แสดงว่าตอบนะฮะอยู่ที่จตุภาคที่1นั่นเองนี่เราก็จะตอบได้นะคะอันที่2นะคะจุดปลายความยาวส่วนโค้งนะคะจุดปลายความยาวส่วนโค้ง2หน่วยนี่2หน่วยนะคะอยู่จตุภาคใด อยากอยู่จตุภาคใดคำตอบก็คือ 2 หน่วยแสดงว่า2เนี่ยเป็นค่าอยู่ระหว่าง 1.5708 กับ 3.1416 เพราะฉะนั้นแสดงว่าอยู่ที่จตุภาคที่ 2 นั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะต่อไปถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้เพิ่มไปอีกอย่างเช่นอันที่ 3 จุดปลาย นะคะความยาว ส่วนโค้ง จุดปลายความยาวส่วนโค้งสมมติว่าครูต้องการอยู่ที่4หน่วยละกัน4หน่วย เป็นจำนวนเต็มจริงๆมันก็เป็น4จุดอย่างนี้ก็ได้นะคะ4หน่วยเนาะอยู่ จตุภาค ใด นะคะคำตอบของเราก็คือ4หน่วยดูค่ะ4มีค่าอยู่ระหว่าง3จุดกว่าๆกับ4จุดกว่าๆที่ปรากฏในวงกลมใช่ไหมฮะ นี่นะปรากฏอยู่ในวงกลมตรงนี้ ดังนั้น นะแสดงว่า นะถ้าเราวัดความยาวส่วนโค้งแบบโค้งๆแบบนี้แหละได้4หน่วยก็จะอยู่ใน Q3 นั่นเองหรือว่าจตุภาคที่3นั่นเอง ประมาณนี้นั่นเองนะคะ และถ้าเกิดเราต้องการที่นะคะ ต้องการที่มากกว่านี้ไปอีกนิดนึงละกันเป็นจุดปลาย ความยาวนะคะ ส่วนโค้ง นะคะสมมติว่าครูต้องการอยู่ที่5หน่วย5หน่วย นี่ ต้องการอยู่ที่5หน่วย 5.1 ก็ได้อะ 5.1 ละกันให้เป็นทศนิยมบ้างเนาะ 5.1 นี่ 5.1 หน่วย นะอยู่จตุภาคใด อยู่จตุภาคใดคำตอบก็คือนี่เท่าไหร่คะ 5.1 5.1 คือมากกว่า 4.7124 แต่น้อยกว่า 6.2832 แสดงว่าก็อยู่จตุภาคที่ 4 นั่นเอง นะคะนี่ก็เป็นลักษณะความยาวส่วนโค้งที่ได้นะนักเรียนลองตอบด้วยเองนะครูจะถามนักเรียนก็ลองตอบพร้อมกันนะอยู่ที่บ้านของใครของมันนั่นแหละนะคะว่าถ้าครูถามว่าจุดปลายความยาวส่วนโค้ง นะของครูที่ต้องการคือจุดปลายความยาวส่วนโค้ง นะคะ 5.7 อยู่จตุภาคใดตอบค่ะ เฉลยก็คือจตุภาคที่ 4 ถ้าครูถามต่อไปอีกจุดปลายความยาวส่วนโค้งนะคะ ที่ยาว 3.5 อยู่ในจตุภาคใด ก็แสดงว่าตอบค่ะอยู่จตุภาคที่ นะคะอยู่จตุภาคที่ 3 นั่นเองเพราะ 3.5 เนี่ยจะอยู่ระหว่าง 3.1416 กับ 7124 เนาะก็เป็นจตุภาคที่ 3 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ความยาวส่วนโค้งเนี่ยนะอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปของพายมา เราก็สามารถบอกตำแหน่งที่เขาอยู่ได้นะว่าเขาไปอยู่ในจตุภาคไหน บอกเป็นพิกัดตามจตุภาคได้ แต่ถ้าตกแกนก็คือตกแกนนะคะแล้วถ้าเกินล่ะ ถ้าเกินนะอย่างเช่น นะฮะเป็นข้อที่ 5สำหรับการเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะเป็นจุดปลาย นะจุดปลายความ ยาว ส่วนโค้งนี่ จุดปลายความยาวส่วนโค้งอยู่ที่นะคะ เอาอยู่ที่7หน่วยแล้วกันเนาะ7หน่วยแล้วกัน7หน่วยนะอยู่ จตุภาค ใดนี่ นะฮะถ้า7หน่วยเนี่ยจะอยู่จตุภาคใดคำตอบนะฮะเวลาเราพิจารณาก็คือว่าเราก็มาดูว่าถ้ามันครบรอบเนี่ยมัน 6.2832 เนาะ ถ้าเราบวกเพิ่มอีก 1.5708 นะมันก็ได้7กว่าๆแต่ของเราแค่7นะคะ ใช่ไหมคะแสดงว่ามันยังอยู่ในช่วงระหว่างผ่านมา1รอบแต่ยังไม่เกินนะคะยังไม่เกินในกรณีของแกน y ไปอีกนะคะเมื่อครบรอบแล้วเนาะครบรอบคือ6กว่าๆแล้วไงแต่ของเรา7แต่พอเราบอกว่า ถ้าเกิดเรานะคะนี่ ในตำแหน่งเนี้ยก็จะเป็น6กว่าๆแล้วใช่ไหม 6.2832 นะฮะแต่ถ้าจะมาถึงตรงนี้ปุ๊บคือประมาณว่าน็อกรอบปึ๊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 บถ้าจะเลยขึ้นมาตรงนี้ ถ้าจะเลยตรงนี้ไป เดี๋ยวครูขอเขียนอีกหนึ่งรอบนะครับปึ๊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 บ ถ้าจะเลยตรงนี้ไปได้นะ จะต้องเอา 6.2832 มาบวกกับ 1.57 ซึ่ง 6.2 บวกกับ 1.5 เอาประมาณแล้วกันนะประมาณเนี่ยมันก็ 7 กว่าแล้วแต่ของเราแค่ 7 แสดงว่ายังคงอยู่ในจตุภาคที่ 1 อยู่นั่นเองยังคงอยู่ในจตุภาคที่ 1 อยู่ นะคะเราก็ใช้การบวกต่อไปนั่นเองแสดงว่าตอบอยู่ Q1 นั่นเองประมาณนี้นั่นเองนะคะ นะได้เนาะนะโอเคค่ะนะฮะ เรียบร้อยนะแต่ถ้า8ถ้ากูถามแบบไม่เขียนนะฮะจุดปลายความยาวส่วนโค้ง8หน่วย8หน่วยก็ได้ที่นักเรียนลองตอบซิว่า8หน่วยอยู่จตุภาคไหน นะคะ8หน่วยเมื่อกี้เราเพิ่งบวกไปเนาะ 6.2 กว่าบวกกับ 1.5 กว่ามันก็เป็น 7.7 กว่าๆอะไรประมาณนี้เรา8ก็ต้องเลย Q1 ไปแล้วแน่ๆนะคะ หลายคนตอบในใจได้แล้วคำตอบคืออยู่จตุภาคที่2นั่นเอง นะฮะอยู่จตุภาคที่2นั่นเองเราก็ต้องบวกทบไปตามตำแหน่งนะฮะค่าพายที่เราประมาณค่าได้นั่นเองอันนี้ก็เป็นกรณีแบบทวนเข็มนาฬิกา นะทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง แต่ถ้าเราอยากจะทราบในกรณีแบบตามเข็มนาฬิกาล่ะ ตามเข็มนาฬิกาไม่ยากค่ะตามเข็มนาฬิกาดังต่อไปนี้นะคะ ตามเข็มนาฬิกาดังต่อไปนี้เดี๋ยวครูจะทำการก๊อปตรงนี้มาเลยนี่จะให้เห็นไว้เลยว่าคือมันเป็นรูปเดียวกัน นี่อันนี้ต้องการก๊อปไม่เห็นไปเลยนะคะเพราะอยากให้เห็นว่ามันเป็นรูปเดียวกันนี่แหละ นะฮะ จากรูปเดียวกันนะฮะจากรูปเดียวกัน รูปเดียวกันนี้เราจะมองแบบนะฮะ ตามเข็มนาฬิกา เนาะแบบตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มแสดงว่าความยาวเป็นอะไรนะคะ ตามเข็มคือความยาวเป็นติดลบนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ครูจะลบหนึ่งเนาะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจากรูปเดียวกันแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงยังไงล่ะนี่เรามาดู เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็คือจากเดิมทีเนี่ยนะฮะเราจะต้องเริ่ม โทษทีนะคะ เราต้องเริ่มทางด้านนะคะขวาแต่เราต้องไปขึ้นไปแบบทวนเข็มข้างบนใช่ไหมนี้เราเปลี่ยนครูจะใช้เป็นลูกศรสีชมพูแล้วกันนะคะนี่เราจะลงมาด้านล่างตรงนี้แทน นี่ลงมาด้านล่างตรงนี้แทนปุ๊บ นี่มีการสลับกันเกิดขึ้น นะคะ ขออนุญาตย้อนนิดหนึ่ง นี่แล้วกันเนาะ อาจจะดูแบบเขียนซ้อนทับกันแล้วกันนะคะ สีฟ้าแล้วกันนะคะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าปึ๊บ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  นี่ตรงนี้จะกลายเป็นลบพายส่วน2นี่หรือประมาณอยู่ที่ลบ 1.5708 นี่ประมาณอยู่ตรงนี้นั่นเองถ้าถัดไปอีกตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบพายหรือประมาณอยู่ที่นะคะ ลบ 3.1416 นะขยับขึ้นไปอีกนะก็จะกลายเป็นนะตำแหน่งที่ลบ3พาย ลบ3พายส่วน2นะคะตำแหน่งตรงนี้นะฮะแต่พอดีเขียนไม่พอเนาะครูก็เลยเขียนไปทางโยกไปทางด้านนู้นแล้วกันประมาณอยู่ที่นะฮะ ลบ 4.7124 และกลับมาครบรอบก็แน่นอนค่ะเป็นลบ2พายหรือประมาณอยู่ที่ลบ 6.2832 นั่นเอง ประมาณนั้นไป นะคะประมาณนั้นไปนะสังเกตได้ชัดเจนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดความยาวติดลบมันเหมือนกับตรงข้ามเราสังเกตจากกรณีที่เป็นลบพายส่วน2ไงเดิมทีพายส่วน2อยู่ด้านบนแต่พอติดลบมันก็ลงมาอยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ3พายส่วน2เดิมทีอยู่ด้านล่างพอติดลบก็ไปอยู่ด้านบนดังนั้นถ้าเรามองในกรณีที่มันเป็นลบ ในกรณีที่มันเป็นลบนะคะ กรณีที่มันเป็นลบเราก็จะมองว่าตอนที่เป็นแบบทวนเข็มมันเคยอยู่ตรงไหนพอเป็นลบก็เหมือนสะท้อนลงมาด้านล่างโดยมีแกน x เป็นแกนสะท้อน แกนสะท้อนคือแกน x นี่อย่างเช่น แบบสีขาวนะอันนี้คือประมาณ1หน่วยแล้วกันเนาะอันนี้สมมติว่าความยาว1หน่วย นี่ความยาว1หน่วยประมาณนี้นี่แต่พอเป็นลบ1ลบ1เป็นสีแดงแล้วกันนะคะมีประมาณนี้ มันก็จะตรงข้ามมาด้านล่างนะคะเป็นลบ1ดังนั้นจากเดิมที่1เนี่ยมันก็เคยอยู่ในตำแหน่งที่จตุภาคที่1แต่พอติดลบ1ปุ๊บก็สะท้อนมาอยู่ด้านล่างมาอยู่ Q4 แทนนั่นเองดังนั้นในกรณีเป็นลบเนี่ยเราจะมองในรูปแบบการสะท้อนแล้วบอกว่าจตุภาคอยู่ไหน นะแล้วบอกว่าจตุภาคอยู่ไหน นั่นเองนะคะแล้วบอกให้ได้ว่าจตุภาคอยู่ไหน เนาะโอเคนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนวงกลมรูปใหม่เพื่อแสดงให้เราดูกันนะคะตอนนี้เราดูคร่าวๆนะว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะคะค่าของมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะให้เรียบร้อย โอเคนะ ถ้าใครเขียนไม่เสร็จต้องเรียนพอสไว้นะคะ ครูจะไปต่อก่อนนะคะวงกลมรูปต่อไป วงกลมรูปต่อไปเนาะสักครู่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ นะคะ เมื่อกี้ของเราได้ออกมาในตำแหน่งต่างๆนะคะครูใช้แดงด้วยสีฟ้าเนาะตำแหน่งข้างล่างก็จะเป็นลบ นี่เป็น0นะคะลบพายส่วน2หรือว่าจะเป็นอยู่ที่ลบนะประมาณอยู่ที่ลบ1จุด นะคะ5708นี่อันนี้ขึ้นมานะคะก็จะเป็นอยู่ที่ลบพายหรือประมาณอยู่ที่ ลบ 3.1416 นะคะ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้จะเป็นลบ3พายส่วน2หรือประมาณอยู่ที่ลบ นะฮะ 4.7124 และครบตรงนี้เป็นลบ2พายหรือประมาณอยู่ที่ลบ 3.1 ไปโทษทีค่ะลบนะ 6.28 นะคะ32โดยมากเขาบางที่เขาก็ประมาณอยู่ที่ลบ 6.28 พออย่างนี้ก็ได้ นี่นะแต่หลักการคิดเนี่ยง่ายๆแล้วก็ถ้าเราคิดเชื่อมโยงกันเนาะครูแนะนำว่าให้คิดแบบสะท้อนก็จะง่ายนะคะเดิมทีถ้า1หน่วยอยู่ตรงไหนเราก็สะท้อนลงมาแค่นั้นเองนะคะมา โอเคนะพร้อมนะคะอย่างเช่นถ้าครูต้องการ2หน่วย ความยาว2หน่วยแทนด้วยสีแดงนะความยาว2หน่วยเนาะลบ2หน่วย จงหาจุดปลาย ความยาว ส่วนโค้ง ลบ2หน่วย นะ อยู่ จตุภาค ใด นะจงหาจุดปลายความยาวส่วนโค้งลบ2หน่วยอยู่จตุภาคใดคำตอบนี่ ลบ2หน่วยเนาะถ้าเราเห็นจากตารางเนี่ยเราก็ตอบได้ชัดเจน นะลบ2หน่วยนะคะนี่ก็ลากไปก่อนนะลบ2หน่วย แสดงว่าเลยลบ1เนาะลบ2หน่วยนะคะก็ไป นี่ ประมาณนี้ละกันเนาะนี่คือลบ2หน่วย จุดปลายอยู่นี่ค่ะสีแดงๆนี่ฮะนี่คือลบ2หน่วยฉะนั้นจุดปลายมันมาอยู่ใน นะฮะจตุภาคที่3แต่ถ้าเราคิดเชื่อมโยงกับกรณีที่มันเป็นแบบทวนเข็มนาฬิกานะคะเพราะโดยมากเราก็เป็นลบแล้วก็ไม่ต้องมานั่งจำซ้ำซ้อนแยกใครแยกมันครูแนะนำว่าให้เราจำในรูปแบบนะคะความเข้าใจกับแบบทวนเข็มเรามาดูก่อนค่ะว่า2หน่วยอยู่ตรงไหนนี่2หน่วยตรงไหนเนาะ2หน่วยก็แสดงว่าปึ๊บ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 เลยมานี้แล้ว2หน่วยนี่ก็อยู่ประมาณตรงนี้ พอติดลบปุ๊บก็สะท้อนลงมาด้านล่าง สะท้อนลงมาด้านล่างนี่ก็กลายเป็นอยู่ที่จากเดิมเป็น Q2 เพราะฉะนั้นสะท้อนมาด้านล่างก็เป็น Q3 ไป สะท้อนด้านล่างก็เป็น Q3 ไปนั่นเอง นะคะประมาณนี้เนาะ นี่เราเลยตอบไปเลยนะคะเป็น Q นะคะ3หรือว่าจตุภาคที่3นั่นเอง เนาะ จตุภาคที่3นั่นเองนะคะ โอเคนะคะประมาณนี้เราก็ตอบได้ นะคะ โอเคนะต่อไปค่ะเราจะไปที่ในรูปแบบของข้ออีกข้อหนึ่งละกันนะคะส่วนครูถามข้อ2ข้อ2นี่ครูจะเริ่ม นะคะโยงให้เรียน ทำความเข้าใจกับในรูปแบบของทวนเข็มนาฬิกาอย่างเช่นจงหา จุดปลาย ความยาว ส่วนโค้ง นะจงหาจุดปลายความยาวส่วนโค้งนะลบ4หน่วย นี่นะลบ4หน่วยนะคะอยู่จตุภาคใด อยู่จตุภาคใดนะคะ อย่างแรกก่อนเลยเนาะเราก็มาดูที่วงกลมหนึ่งหน่วยของเราก่อน นี่ วงกลมหนึ่งหน่วยของเรานะคะ ที่ตำแหน่งต่างๆตรงนี้ ถ้าเรามองแบบ เป็นนะคะ มองแบบเป็นทวนเข็มนาฬิกาตรงนี้ก็จะเป็นพายส่วน2ใช่ไหมฮะพายส่วน2หรือว่านะฮะประมาณอยู่ที่1.1 นะฮะ5708ตำแหน่งตรงนี้นะฮะเป็นพาย ก็ประมาณอยู่ที่ 3.1416 นะฮะตำแหน่งด้านล่างตรงนี้นะฮะเป็น3พายส่วน2ประมาณอยู่ที่นะฮะ 4.7124 นะฮะแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้กลับมาเป็น2พายก็ประมาณอยู่ที่ 6.28 นี่ ของเราลบ4หน่วยให้เราคิดแบบ4หน่วยก่อนเพราะเราจะไม่มานั่งจำสลับไปสลับมาถ้าลบเราข้างล่างเนี่ยมันเสียเวลาแล้วก็โอเค4หน่วยอยู่ตรงไหนนี่6อันนี้เป็น0เนาะ0ขึ้นไปถึงนี้เป็น1อันนี้เป็น3อันนี้เป็น4แสดง4ก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้เดิมทีถ้าเป็น4หน่วยเฉยอยู่ตรงนี้ นี่คือ4หน่วยแต่เราบอกว่ามันติดลบติดลบคือสะท้อนขึ้นมาก็เด้งขึ้นไป นี่ก็เด้งขึ้นมาอยู่ด้านบน นะฮะติดลบก็เด้งอยู่ด้านบนแสดงว่าลบ4อยู่ตรงนี้นั่นเองจุดปลายลบ4จะอยู่ตรงนี้นะสะท้อนขึ้นไป ดังนั้นคำตอบ ตอบได้เลยคือลบก็คือเหมือนกับสะท้อนหรือว่าตรงกันข้ามนะหา4หน่วยให้ได้ก่อนแล้วตรงกันข้ามขึ้นไป ก็แสดงว่าตอบ Q2 นั่นเอง ตอบ Q2 นั่นเอง นะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3ในกรณีเป็นลบนะคะ จุดปลาย ความยาว ส่วนโค้งนะคะ จุดปลายความยาวส่วนโค้งนะคะลบ6หน่วย อยู่จตุภาค ใด นะพร้อมนะคะลบ6หน่วยนะ มาพร้อมวาดวงกลมด้วยกันเลยนะคะปึ๊บ นี่ ครูก็จะเขียนให้ตลอดนะคะตรงนี้ เริ่มต้นตรงนี้นะเป็น เริ่มต้นตรงนี้นะครับเป็น0ตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็น 1.57 นะคะ08เลยแล้วกันนะคุณไม่เขียนเป็นพายแล้วนะคะตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็น 3.1416 นะฮะตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ 4 จุดนะฮะ7124นี่ ครบรอบตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ 6.28 ขอใช้ประมาณแค่ 6.28 ละกัน ของเราลบ6หน่วยโจทย์แปลว่าจุดปลายความยาวส่วนโค้งลบ6หน่วยอยู่จตุภาคใดหา6หน่วยให้ได้ก่อนนี่ อ่ะมา6หน่วยยาวมาปึ๊บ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 อันนี้ยังไม่พอนี่1กว่านี่3กว่าเลยนี่มา4กว่า6หน่วยนี่มัน 6.28 จะได้6เกือบตรงนี้ละ ประมาณตรงนี้เราเจอ6หน่วยละ นี่ อันนี้คือ6หน่วยแต่เราต้องการลบลบคือสะท้อนขึ้นไป นี่เพราะฉะนั้นก็สะท้อนไว้ด้านบนตึ้ง แสดงว่าจุดปลายลบ6อยู่ตรงนี้นี่ขึ้นไปเดิมที6เฉยๆอยู่ Q4 แต่พอเป็นลบ6ปุ๊บสะท้อนขึ้นไปโดยมีแกน x เป็นแกนสะท้อนไปอยู่ที่ Q นะฮะ1ทันทีมันก็สะท้อนขึ้นไปแค่นั้นเอง นะหลักการก็ประมาณนี้นะคะนักเรียนอาจจะดู แบบเป็นลบไปเลยก็ได้แต่ครูแนะนำว่าให้ดูเป็นแบบทวนเข็มนาฬิกาแล้วเราก็โอเคลบคือการสะท้อน นะคะ อ่ะจบคลิปตรงนี้แล้วให้นักเรียนนะคะไปทำนะฮะในเรื่องของแบบนะทดสอบนะฮะ ก็จะเป็นแบบทดสอบที่อยู่ในนะฮะคลาสรูมที่ครูจะแนบเข้าไปให้นักเรียนก็ลองทำเป็นตอบไปนะว่าอยู่จตุภาคใดอย่างเช่นอยู่จตุภาคที่3ก็เขียน3พิมพ์3แล้วจบแค่นั้นพอถ้าจตุภาคที่4ก็ตอบ4แค่นั้นนะคะ นะก็ตอบเป็นมันได้เลยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ